สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เสือเป๋งมาอีกแล้วนะครับ อยากจะมานะครับชวนเพื่อนๆมาคุย มาให้กำลังใจมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับ เสือเป๋งไม่ได้เตรียมสคริปต์นะครับ ฉะนั้นเสือเป๋งจะขออนุญาตพูด นะครับ สิ่งที่ come in mind หรือว่าสิ่งที่นึกถึงได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักให้ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้เสือเป๋งอธิบายก่อนว่า โดยกรรมพันธุ์ของเสือเป๋งนะครับ เป็นคนที่ อ้วนง่ายนะครับ หรือมีรูปร่างค่อนข้างที่จะท้วมโดยธรรมชาตินะครับ กรรมพันธุ์ในที่นี้หมายความว่าทางฝั่งพ่อนะครับ ตั้งแต่ผมยังเด็กนะครับ จะเห็นนะครับ อาม่า อาแปะนะครับอาเจกเกือบทุกคนนะครับ พอเริ่มมีอายุก็จะมีรูปร่างค่อนข้างท้วมนะครับ คล้ายๆกับรูปปั้นนะครับ พระสังฆจายนะครับ ถ้าใครเคยเห็นนะครับ ผู้ชายก็จะมีพุงใหญ่ๆ นมใหญ่ ๆ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนฝั่งแม่นะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ ก็จะมีรูปร่างค่อนข้างท้วมนะครับ โดยเฉพาะเวลาอายุมากขึ้น ฉะนั้นทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่เนี่ย จะเป็นกรรมพันธุ์ที่ อ้วนง่ายนะครับผม ที่เสือเป่งพูดอย่างนี้ว่ากรรมพันธุ์เนี่ยมีเป็นส่วนสำคัญนะครับ ที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย มี tendency หรือมีแนวโน้มที่จะผอมได้ง่าย หรืออ้วนได้ง่ายเนี่ย วิทยาศาสตร์เขาพิสูจน์มาแล้ว และเป็นที่น่าเชื่อถือนะครับของ ชุมชนนักวิทยาศาสตร์นะครับว่า 40% ของคนเราเนี่ย แนวโน้มที่จะอ้วนหรือผอมเนี่ยมาจากกรรมพันธุ์ ที่เสือเป่งพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับบางคนนะครับ เขานะครับจะต้อง พยายามมากกว่าคนทั่วไป เพื่อที่จะรักษาหุ่น ที่อยู่ ในสัดส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า BMI แล้วกันเนาะถ้าใครไม่รู้จัก BMI ก็ลองไป search Google ดูนะครับ หรือว่าเป็นรูปร่างที่สมส่วนแล้วกัน ยาก กว่าคน ที่มีกรรมพันธุ์ที่ผอมได้ง่ายนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ บางคนที่ผอมมากๆ ก็ยากนะครับ มีกรรมพันธุ์ที่ผอมมากเนี่ยก็ยาก ที่จะนะครับเพิ่มน้ำหนัก แต่สาเหตุที่เสือเป๋งพูดอย่างนี้นะครับ เพื่อให้เห็นว่าอีก 60%เนี่ย ซึ่งยังเป็นส่วนใหญ่อยู่นะครับ ส่วนใหญ่ ของสถิติอยู่ว่า มาจากวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์แล้วก็ อาหารการกินของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะครับ สาเหตุที่เสือเป๋งอยากทำคลิปนี้เพราะว่า เสือเป๋งกำลังจะแชร์กับเพื่อนๆว่าถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ย คนไหนนะครับที่มีรูปร่างกรรมพันธุ์ที่อ้วนง่ายนะครับ รู้สึกว่าลดน้ำหนักยากนะครับ รู้ว่ามันยากนะครับ แต่เรายังให้เห็นว่าอีก 60% เนี่ยเรามีโอกาสที่จะ ลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็มีรูปร่างที่สมส่วนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้น้ำหนักเสือเป๋งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 75-76 กิโลนะครับ แต่ ครั้งหนึ่งนะครับเสือเป๋งเคยหนักนะครับ การที่ ละเลย ตัวเองนะครับ เดี๋ยวเสือเป๋งจะอธิบายว่าละเลยยังไงเนี่ย น้ำหนัก ขึ้นมาสูงสุดนะครับ 96 โลนะครับ อีก 4 โลร้อยนะครับ และตอนนั้นนะครับก็บอกกับตัวเองว่า นี่น่าจะเป็น กรรมพันธุ์ของเรา นี่น่าจะเป็นธรรมชาติของเรา เราไม่สามารถที่จะลดน้ำหนักได้นะครับ เพราะว่า ทำทุกอย่างนะครับทำทุกอย่างที่ขวางหน้า ทั้งกินยาลดความอ้วน ทั้งออกกำลังกายนะครับ ทั้งลดอาหารอย่างทรมานนะครับ ก็ ไม่ได้ผลเท่าที่ควร แล้วก็ยอมรับกับเหมือนกับโชคชะตาชีวิตนะครับ แต่เสือเป๋งกำลังจะบอกว่า มันมีวิธีการนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เสือเป๋งก็สามารถลดน้ำหนักได้ถึง 20 โลนะครับ เดี๋ยวเสือเป๋งจะขออนุญาต insert ภาพนะครับในคลิปนี้ เพื่อนเห็นไหมครับว่าถึงแม้ว่าคนเราเนี่ยจะมีกรรมพันธุ์ที่อ้วนง่ายนะครับ มันก็มีวิธีการนะครับ ฉะนั้นต่อไปเนี้ยมันจะเป็นวิธีการที่เสือเป๋งใช้ในการลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ได้ผล ที่ดีนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรา ต้องเข้าใจก่อนว่า คนส่วนมากนะครับ การลดน้ำหนักนะครับ มันมีสมการว่าพลังงานนะครับเข้า ถ้าพลังงานเข้าหรือสิ่งที่เรากินเข้าไปเท่ากับพลังงานออก พลังงานออกนี่คือรูปแบบของการออกกำลังกายการเดินไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะครับ ถ้ามันเสมอกันเนี่ย ไม่มีมากไม่มีน้อยนะครับ เราก็จะรักษาน้ำหนักที่เรามีอยู่ไว้คงที่นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักนะครับ พลังงานเข้า ต้องน้อยกว่าพลังงานออก นะครับ นั่นแปลว่ามันมี2วิธีนะครับ คือ 1 เราต้อง active มากขึ้นหรือออกกำลังกายมากขึ้น กับ 2 เราต้องลดจำนวนพลังงานที่เรานะครับกินเข้าไปนะครับ ทุกคนรู้สมการนี้ แต่มันมีรายละเอียดอย่างนี้ครับ diet ที่เสือเป๋งใช้นะครับ แล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับ เป็นลักษณะ diet หรือการทานแบบ ketogenic นะครับ ketogenic นี่คืออะไร ketogenic คือการลดแป้ง ลดปริมาณน้ำตาล หรือว่ากลุ่มคาร์โบไฮเดรตให้เหลือประมาณสัก 5% ถึง 10% ของนะครับโภชนาการใน 1 วันทั้งหมดของเรานะครับ แต่ ถ้าใครรักที่จะทานของหวานเหมือนเสือเป๋งชอบขนมไทยชอบ ชอบเขาเรียกว่า ของที่มันแบบเขาเรียกว่าหวานๆจัดๆนะครับ เสือเป๋งก็ ให้รางวัลตัวเองโดยการตื่นมาแล้วทานแค่ตอนเช้านะครับ นั่นแปลว่าเราจะทานของที่มีแป้งกับน้ำตาลนะครับ ได้ช่วงเช้านะครับ เพราะว่าอะไรอย่างที่เราทราบกันก็คือระหว่างวันนะครับ มันก็จะถูกเผาผลาญลงไปหมด พอมาเป็นมื้อเที่ยงหรือมื้อเย็นนะครับ เราก็จะทานสิ่งที่เป็นโปรตีนแล้วก็ไขมันใช่ครับ ไขมันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทอดก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นของที่ขาหมูอย่างนี้ยกตัวอย่างของที่มีปริมาณน้ำมันหรือไขมันค่อนข้างสูง อันนี้มันก็จะ กลับตาลปัตรกับ วิถีความรู้ที่เราเคยถูกสอนมาว่าต้องทานไขมันในปริมาณน้อยๆนะครับ แต่มันพิสูจน์แล้วนะครับ กับทางวิทยาศาสตร์ว่าการทานแบบ ketogenic นะครับ จะให้ผล ค่อนข้างที่จะดีกว่าคนที่ลดไขมันแล้วทานแป้งสูงนะครับ อันนี้มันเกี่ยวกับขบวนการการเผาผลาญของคนเรา เพราะว่าถ้าเราทานแป้งหรือของที่มีน้ำตาลลงไปนะครับ ร่างกายเรานะครับ ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนน้ำตาลแล้วก็แป้งพวกนี้เป็นไขมัน แต่ร่างกายเราจะไม่เข้าไปในขบวนการที่ เผาผลาญไขมันที่มีสะสมอยู่ในร่างกายของตัวเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะไปอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ketogenic โภชนาการแบบ ketogenic ได้นะครับ แต่เสือเป๋งก็ จะไม่ลงรายละเอียดให้มันฟังแล้วน่าเบื่อหน่ายไปมากกว่านี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่เสือเป๋งทำนะครับก็คือถ้าวันไหนเราให้รางวัลตัวเองโดยการทานน้ำตาลหรือว่าทานเค้กอะไรตอนเช้าเนี่ย ช่วงเย็นนะครับเสือเป๋งจะ fix ให้ตัวเองนะครับ ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงนะครับผม แต่ถ้าวันไหนนะครับ เราไม่มีเวลาออกกำลังกายนะครับ เสือเป๋งก็จะไม่ทานสิ่งที่มีแป้งหรือน้ำตาลสูงนะครับ อันนี้นะครับอาจจะยากสำหรับหลาย ๆ คนที่ชอบทานแป้งมาก เวลาทานอาหารต้องมีข้าวหลาย ๆ ทัพพีหลาย ๆ จานนะครับ อันนี้เสือเป๋งแนะนำนะครับว่าถ้าคุณตัดแป้งไม่ได้ ให้เน้นทานแป้งตอนเช้านะครับ และตอนกลางวันนะครับ อาจจะให้รางวัลตัวเองสักครึ่งทัพพีนะครับ ส่วนมื้อเย็นถ้างดแป้งได้เลย แนะนำให้งดนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าโปรแกรมนะครับที่เสือเป๋งใช้และได้ผลที่สุดนะครับ บวกกับว่าพยายามเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองนะครับ ถ้าปกตินะครับ เรานะครับ ไม่ชอบเดินขึ้นลงบันไดนะครับเราก็เปลี่ยนนะครับพยายามสอดพวกนี้ไปในวิถีประจำวันนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเสือเป๋งคิดว่าคนเราเนี่ยอย่างเสือเป๋งเองลดได้20โลนะครับเราเวลาเราคิดว่าเราอยากลด20โลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะครับเพราะเราจะเสียกำลังใจเพราะเราคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรานะครับคิดว่าเฮ้ยกว่าเราจะสะสม20โลเนี่ย มาเนี่ยมันใช้เวลาระยะเวลา ถ้าตีไปสัก 4-5 ปีนะครับสำหรับเพื่อนเพื่อนหลายคนที่เสือเป๋งเห็นว่าตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันเนี่ยน้ำหนักจะขึ้นมาประมาณเฉลี่ยปีละ 2-3 โลเนี่ยกว่าคนเราจะสะสม20 โลได้เนี่ยอาจจะใช้เวลา 6-7 ปีนะครับฉะนั้นเราจะใจร้อนนะครับให้ลด20 โลภายใน1ปีเนี่ย หรือระยะเวลาที่สั้นมากเนี่ยมันที่ค่อนข้างที่จะยากแต่ถามว่ามีคนทำได้ไหมมีคนทำได้นะครับถ้าคุณนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นะครับผมหรือออกกำลังกายที่มันหนักขึ้นนะครับแต่เราอย่าลืมว่าการออกกำลังกายนะครับเหมือนเสือเป๋งนะครับเคยออกกำลังกายสูงสุดนะครับวันละ3ชั่วโมงนะครับแต่พอออกกำลังกายเสร็จหิวมากแล้วก็มากินตอนกลางคืนและเป็นคนที่คิดว่าถ้าเราออกกำลังกายเยอะเราสามารถที่จะกินได้เยอะตอนกลางคืนไม่มีปัญหาแต่กลับกลายเป็นว่าผลลัพธ์ที่ได้นะตอนนั้นเนี่ยไม่ดีเท่าเราออกกำลังกายแค่ชั่วโมงเดียวหรือว่าน้อยๆกว่านั้น แต่เราไม่ทานมื้อเย็นนะครับผมอันนี้ก็สำคัญมากนะครับการที่เสือเป๋งได้ใช้ปรับวิถีพุทธนะครับการทานแบบเหมือนถ้าพูดตรงๆก็คือทานแบบพระสงฆ์เนี่ยเข้ามาในชีวิตประจำวันเนี่ยมันทำให้หนึ่งเรารู้สึกได้เลยว่าน้ำหนักเราลดเร็วนะครับและมันพิสูจน์มาแล้วว่าการ อย่างพระเองนะครับจะไม่ทาน มื้อ หลังเพลนะครับหลังมื้อเพลหรือว่าหลังฉันเพลเสร็จนะครับก็คือหลังมื้อเที่ยงนะครับ เพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นพบว่าการที่มีไลฟ์สไตล์อย่างเงี้ยมันทำให้หนึ่งลำไส้หรือกับกระเพาะเราได้พักนะครับและสองเนี่ยฝรั่งเขามีคำ เป็นวิชาการใหม่ที่เขาเรียกว่า fasting หรือว่าการไม่ทานนะครับอาหารเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งให้ร่างกายเนี่ยได้ปรับปรุงและซ่อมแซมตัวเองแต่สำหรับหลายๆคนเหมือนอย่างเสือเป๋งนะครับการที่จะไม่ทานอะไรเลยหลังเที่ยงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะทรมานนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราสามารถปรับไลฟ์สไตล์ได้นะครับเสือเป๋งถ้าวันไหนที่ไม่ทานมื้อเย็นนะครับเสือเป๋งก็จะเปลี่ยนมาเป็นการดื่มฮอตช็อกโกแลตดื่มโกโก้ที่ไม่ใส่น้ำตาลแทนนะครับหรือว่า ดื่มน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาลแทน หรือว่าเขาเรียกว่าจิบเขาเรียกว่าถ้าภาษาพูดเรียกว่าจิบน้ำปานะ หรือน้ำเต้าหู้นะครับ หรือถ้ามันยากเกินไปนะครับ ถ้าเรายังต้องใช้พลังงานใช้สมองแล้วเราคิดว่าความหิวเนี่ยมันจะมานะครับทำให้เราไม่มีสมาธินะครับ เราอาจจะกินอะไรเบาๆนะครับ อย่างเช่น แซลมอนย่างพุงแซลมอนย่างนะครับ หรืออะไรที่มันมีไขมันในปริมาณที่สูงนะครับ แต่เราทานในปริมาณน้อยๆนะครับ อันเนี้ยทั้งหมดที่อธิบายมาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าวิธีการที่ทำให้เสือเป๋งนะครับลดได้นะครับ 20 โล แต่เสือเป๋งก็ไม่ได้บอกว่าสูตรเนี้ยมันจะการันตี work สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ เพราะว่าเสือคิดว่าเคมีนะครับกรรมพันธุ์ของแต่ละคนเนี่ย คนเราเกิดมาก็แตกต่างกันละ แต่เนี่ยคือเป็นวิธีการที่เสือเป๋งใช้และได้ผลดีที่สุด ตลอดระยะเวลา 10 ปี ที่จริงๆ ไม่ใช่แค่ 10 ปีครับ เสือเป๋งเนี่ยเขาเรียกว่าต่อสู้ กับ ปัญหาน้ำหนักเนี่ยมาเป็นระยะเวลาเนื่องจากว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ตั้งแต่จำความได้ครับ ฉะนั้นเนี่ยการปรับไลฟ์สไตล์เนี่ยมันเป็นการปรับที่ดีที่สุดสำหรับการลดน้ำหนักนะครับ ถ้าสรุปก็คือ 1. ออกกำลังกายนะครับ ถ้าใครเกลียดหรือไม่ชอบการออกกำลังกายเหมือนเสือเป๋งเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้ active มากขึ้น เดินมากขึ้น ขึ้นบันได BTS แทนที่จะใช้ บันไดเลื่อนนะครับ เดินมากขึ้นนะครับ แล้วก็อันดับที่ 2 คือพยายามลดมื้อเย็น อันดับที่ 3 ลดแป้งนะครับ ถ้ารักในการกินเค้กแพนเค้กชีสเค้กเหมือนเสือเป๋งให้ทานตอนเช้านะครับ อันดับที่ 4 นะครับ พยายามที่จะมีไลฟ์สไตล์อย่างนี้นะครับ มากกว่าที่จะ ทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นบล็อกบล็อกเป็นสูตร เป็นโปรแกรมนะครับ คิดว่านี่คือการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อให้ได้สุขภาพที่ดีขึ้น ท้ายสุดนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ อย่างที่เสือเป๋งบอกนะครับ เสือเป๋งเคยเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าชาตินี้ยังไงไม่มีทางที่จะผอมได้นะครับ ถามว่าวันนี้เรามีน้ำหนักในเกณฑ์ที่เราพอใจมากที่สุดไหม เสือเป๋งก็ ยอมรับเลยว่ายังไม่พอใจ 100%นะครับ เนื่องจากว่า เราต้องยอมรับนะครับ ถ้าคนที่มีกรรมพันธุ์หรือรูปร่างท้วมนะครับ โดยธรรมชาติเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถมีรูปร่างเหมือนในแมกกาซีน เหมือนเขาเรียกว่า ตามพิมพ์นิยมนะครับ แต่เราก็ สามารถที่จะมีสุขภาพ ที่ดีขึ้นได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมที่จะเสียสละบางสิ่งบางอย่าง เช่น ถ้าเสือเป๋งอยากจะมีรูปร่างที่ firm ขึ้น เสือเป๋งก็ต้องเราก็ต้องรู้ว่าเราก็ต้องไปยิมไปเล่น weight นะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วว่า เราพร้อมที่จะเสียสละเวลาตรงนี้ไปทำกิจกรรมพวกนี้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เอาเคล็ดลับนะครับ การลดน้ำหนัก 20 โลของเสือเป๋งมาแชร์กับเพื่อนๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ